ค่ำมืด ทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็พากันสร้างอาสม อาสมเนี่ยไม่ได้สร้างหรอก แต่สร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุ สถานที่ก็อย่างนี้แหละ นี่มันก็จะ เข้าไปทุ่มกว่าแล้ว ก็เพื่อ สร้างไว้ในพระศาสนานี่แหละ ลำบากบ้างก็อดทนเอา เกิดมาชาติเดียว ตายครั้งเดียว แต่หลังความตายแล้ว มันจะเป็นไปด้วย บุญและบาปที่จะนำติดตัวเราไป วันนี้เราก็กลัวจะมืดไปก็กองไว้นี่ซะก่อน ที่ทำนี่ก็ไม่ได้มีใครจ้างหรอก แต่ทำไว้ในพระศาสนา ถ้าจะเอาไปไว้ที่วัด พระสงฆ์ท่านก็ เป็นศาสนสถานเหมือนกัน ที่นี่ก็ทำเป็นที่บำเพ็ญภาวนาก็ควรที่จะ สร้าง เจดีย์นี้ไว้ ถึงแม้จะเป็นเจดีย์เล็กๆ แต่ก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้ว บุญนี้ก็ขอ ยกถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมพระอรหันต์ในพระนิพพาน พระปัจเจกพุทธเจ้าเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ทั่วแสนโกฏจักรวาล และมนุษย์ทุกท่าน ที่ได้ชมคลิปนี้ ท่านใดที่มีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านใดมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โรคภัยไข้เจ็บ ศัตรูหมู่มารก็เข็นเวรภัย กรรมร้ายใดๆก็ขอให้หายสิ้นไป ท่านใดที่มีทุกข์กายใจอยู่ก็ให้หมดไปณกาลบัดเดี๋ยวนี้ ด้วยอานิสงส์แห่งการ สร้างเจดีย์นี้ด้วยเถิด